โจ๊กเกอร์กลับมาอีกแล้วงวดที่แล้วนี่พอใจฟอร์มการชกของเรามากน้อยแค่ไหนครับ
เอ่อพอพอใจในฟอร์มการชกมากเลยครับ
อืมงวดที่แล้วนี่น็อก
ใช่
หมัดเลยนะ
หมัดทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับ
สองข้างเลย
ครับ
โอ้พัฒนาขึ้นมาเยอะเลยโดยเฉพาะโปรโมเตอร์นี่เห็นฟอร์มการชกแล้ว เป็นการชกในเชิงมวยสากลอาชีพครั้งครั้งแรกเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
หลังจากที่ชกมวยไทยมา
ใช่ครับ
วันนี้เอ่อพรุ่งนี้นี่คิดว่าจะง่ายหรือจะยากยังไง
ก็คาดว่าน่าจะยากอยู่พอสมควรครับ
เออ
แต่เราก็มีการเตรียมตัวเยอะครับ
ครับ อืมอืม
ก็มีการเตรียมตัวอยู่ แล้วก็จะมีปัญหาก็คืออาจจะเป็นเรื่องน้ำหนักที่แบบ
อ๋อ
ที่เราต้องลดลงมา
ครับ
ก็ด้วยความที่เราไม่ใช่นักมวยอาชีพมาก่อน เราก็ลด
อืมอืม
ลดไม่เป็น
อ่า
ไม่รู้จะทำยังไงอย่างเงี้ยครับ
ครับผมน้ำเอ่อน้ำหนักที่ชกดีที่สุดคือน้ำหนักเท่าไหร่
ที่ชกดีที่ที่ผมคิดว่าดีนะครับก็จะเป็นห้าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดครับ
ครับ อ๋อ แต่วันนี้ชกพิกัดห้าสิบเก้า
ใช่ครับ ก็
อืมห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดนี่มันประมาณกี่ปอนด์นะ
ไม่
ก็ได้นะประมาณร้อยมันน่าจะ
ประมาณ
ร้อยประมาณเฟเธอร์เวทเราๆนะ
อ๋อเป็นเทอร์เวท
ครับผมก็
อืม
คาดว่าน่าจะเป็นน้ำหนักที่ง่ายง่ายสำหรับเราเพราะว่าเพราะว่าที่เราไปต่อยมาก็จะเป็นหกสิบห้ากิโลกรัมเจ็ดสิบกิโลกรัมเรา
ครับครับผม อ๋อ ตอนนี้ก็ถือว่ากำลังกำลังจะอยู่ตัว
เราก็ ใช่ครับ
แต่แต่ละไฟต์ก็ค่อยๆลด
ครับผม
อย่างไฟต์ที่แล้วเนี่ยหกสิบ
อ่า ครับ โอ้โห
แล้วก็ไฟต์นี้ห้าสิบเก้า
คือยังไม่อยู่ตัวเท่าไหร่
ใช่เพราะว่าพยายามคุยว่าเฮ้ยในแต่ละไฟต์จะสามารถลดลงมาได้เต็มที่ที่เหมาะด้วยกับเขาเท่าไหร่
อืม อ๋อ
จะได้ไม่เสียเปรียบ
ครับผม เดี๋ยวมองอนาคตในการชกมวยสากลอาชีพยังไงบ้างครับ
ก็ผมก็จะ
หลังจากนี้ไปแล้ว
หลังจากนี้ไปผมก็จะทำทำให้ได้ดีที่สุดเลยครับ
ครับ
ไม่ไม่รู้ว่าอาจจะไปพลาดท่าอะไรบ้างแต่แต่ในทุกไฟต์ต้องรับประกันได้เลยครับว่าผมจะไม่ยอมแพ้แล้วก็ยังไงก็จะสู้ไปให้ถึงที่สุดแน่นอนครับ
อืม ครับผม อายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ตอนนี้อายุ 21 ปีครับ
อ๋ออายุยังน้อยด้วย ครับผมทำเพื่อใครอะไรยังไง เอาบอกแฟนมวยหน่อย แล้วก็ฝากแฟนมวยติดตามหน่อย
อันดับแรกก็คือทำเพื่อครอบครัว
ครับ อืม
ครอบครัวนะครับ ตายายผมแล้วก็ทำเพื่อตัวเอง
ครับ อ๋อ ครับตายายพ่อแม่ล่ะ
ที่ได้ พ่อแม่พ่อแม่ด้วยครับก็คือทั้งครอบครัวเลย
อ่า ครอบครัวเลยนะอ่ะแล้วใครใครอีกครับ
ใช่ครับผม แล้วก็ตายายเนี่ยคือส่วนสิ่งสำคัญนะครับเป็นเป็นที่หนึ่งเลย
อืม
เพราะว่าท่านเลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็ก
ก็ อ๋อโจ๊กเกอร์อยู่กับตายายมาตั้งแต่เด็กอืมอ่ะฝากแฟนมวยติดตามพรุ่งนี้หน่อย
ใช่ครับ ก็ฝากติดตามเหยินโจ๊กเกอร์ด้วยนะครับ ก็จะทำให้เต็มที่มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
ครับ น้องไหม
ถามว่าน็อกไหมก็อาจจะยื้อๆให้ได้มากที่สุดครับ
เอาละครับผมติดตามได้เลยครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม